สวัสดีครับชาวราศีกุม ชาวราศีกุมเจ็บแล้วต้องรวย ถ้าเจ็บแล้วไม่รวยจะเจ็บทำไมในเมื่อโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งร่ำรวย จะไม่เจ็บได้อย่างไร นะครับรวยในที่นี้มันต้องเจออุปสรรคนั่นเองโชคชะตาเป็นดวงทุกขลาภเราก็เลยเปรียบว่าเจ็บแล้วต้องรวย โชคชะตาของท่านดวงทุกขลาภเกิดขึ้นในโชคชะตา จะพลิกเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเพราะฉะนั้นจะเจอเรื่องร้ายก่อนจะได้ดี เพราะฉะนั้นท่านต้องอดทนเป็นอย่างมากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่าบอกว่าอะไรง่ายๆจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุม ชาวราศีกุมจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา โชคชะตาตกพระราชาแห่งถ้วย จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง มีข่าวดีเกิดความมั่นคงและได้โอกาสทองเข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่างประเดประดังเข้ามามีความสุขสมหวังดังใจหมาย อะไรจะดีขนาดนั้นแต่ก่อนที่จะได้ดี ต้องเจ็บก่อน เพราะว่าการประดิษฐ์ประดอยการเริ่มต้นมันไม่ง่าย ไม่ว่าท่านจะเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆหรือว่าอาชีพเสริมใหม่ๆหรือว่าธุรกิจในการลงทุนเป็นนายหน้าต่อรองติดต่อการค้า ท่านก็ต้องเจ็บ มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเมื่อถึงเวลา ต้องเก่งก่อนนั่นเอง อยู่ดีๆจะรวยขึ้นมาโดยง่ายมันเป็นไปไม่ได้ต้องเจ็บก่อนชาวราศีกุมเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารข่าวดีบังเกิดใครบางคนจะนำพาซึ่งโชคลาภนำพาซึ่งธุรกิจการงานการเงิน มีข่าวดีเปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา เตรียมตัวได้เลยครับขอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้ ไม่ต้องไปขอกู้จากใคร ขอจากแบงค์ นะครับง่ายที่สุดแล้วเพราะว่ามันไม่มีใครให้มันไม่มีใครช่วยอยู่แล้ว แต่ถ้ายังไม่ได้อีกยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีก็หาเงินด้วยตัวท่านเอง ค่อยๆตั้งใจทำมาหากินค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อย เดี๋ยวจะมีเงินลงทุน เจ็บไว้ก่อน ชิงไหวชิงพริบตกตำแหน่งในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องระแวดระวังเล่ห์เหลี่ยมเพทุบาย ตกตำแหน่งยาจกโอกาสทองมาน้อย แต่ถ้าพัด พัดแปรเปลี่ยนแปรผันเนี่ยถ้าท่านผ่านไปได้ท่านต้องเป็นเศรษฐีแน่นอน ดวงชะตาแบบนี้ไม่รวยให้มันรู้ไป มนต์เสน่ห์มนต์จันทราเดอะมูนเกิดขึ้น ไปไหนสาวเห็นสาวรักผู้ใหญ่เห็นก็รักนะครับหนุ่มเห็นหนุ่มรัก พากันโสมนัสหลงไหลในมนต์เสน่ห์ แต่ระวังกับคนที่จะทำให้ท่านเจ็บ นะครับรักแท้นะครับค่อยๆดูกันไปนานๆนะครับดูเสร็จแล้วค่อยว่ากันไม่ต้องเร่งรีบครับชีวิตยังอีกยาวไกล การน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาเกิดขึ้นในโชคชะตานะครับการน้อยเนื้อต่ำใจแต่อย่าท้อแท้ ท่านต้องเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเหมือนขี่ม้าปักธงสีแดง บริเวณนี้เป็นของข้าพเจ้าใครอย่ามาข้องเกี่ยวข้าพเจ้าจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองในปีนี้ ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งร่ำรวยครับรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป นะครับท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินแสงสว่างส่องเห็นผู้คนเยอะแยะมากมาย จะร่ำรวยทันทีทันใดครับ ขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายอย่าจิตตกนะครับให้มีอำนาจเข้าไว้ข้าพเจ้าเก่งที่สุดข้าพเจ้าหล่อที่สุดข้าพเจ้าสวยที่สุด ให้มีพลังบวกนั่นเองครับแล้วท่านจะดีเอง ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับสวัสดีครับ